ไวยาวัจกรวัดโคกตะโก ตำบลหนองสโนอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์และดำรงตำแหน่งประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโน วันนี้อยากจะเชิญชวนลูกหลานพี่น้องที่ทำงานอยู่ต่างถิ่นต่างที่ หรือพี่น้องที่ใกล้เคียง และก็พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกขณะนี้ที่วัดบ้านโคกตะโกของเรากำลังเริ่ม ที่ก่อสร้าง พระอุโบสถหรือสร้างโบสถ์ซึ่ง ยังขาดปัจจัยอยู่จำนวนมาก ซึ่งขณะนี้ได้ทำการสร้างไปแล้ว ในช่วงที่หนึ่ง ฐานล่าง ฉะนั้นยังขาดปัจจัยจำนวนมาก ขอเรียนเชิญพี่น้องผู้มีจิตศรัทธากัลยาณมิตรทุกท่านทั่วโลก ร่วมสร้างพระอุโบสถวัดโคกตะโกของเรา ขอเรียนเชิญ ทุกท่านเลยครับ ผู้มีจิตศรัทธา ขณะนี้ วัดบ้านโคกตะโกของเราก็กำลังดำเนินการสร้างพระอุโบสถ ซึ่งก็สร้างอยู่ในสระน้ำ ซึ่งเก่าแก่มากกว่า100 ปี ฉะนั้น อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตร ทุกท่านทั่วโลกที่มีจิตศรัทธา ร่วมสร้างพระอุโบสถ ร่วมกันครับผม
สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
สามารถติดต่อได้ที่ ไวยาวัจกรหรือเจ้าวาดวัดบ้านโคกตะโกตำบลหนองสโนอำเภอนางรอง เบอร์โทรก็ 0872466127 ครับผมทางเฟซทางไลน์โซเชียลก็ วิวัฒน์ เฉิดฉาย